สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม เก้า นะคะ จะมานำเสนอการแปรรูปกระเทียม ที่มีชื่อนวัตกรรมว่าหอมกรุ่นกระเทียมดำ โดยมีขั้นตอนตามวิดีโอดังต่อไปนี้ค่ะ ความเป็นมาของการทำนวัตกรรม ทางคณะผู้จัดทำจึงได้เห็นความสำคัญของการนำสมุนไพรโดยเฉพาะกระเทียม มาช่วยในการดูแลรักษาสุขภาพ การป้องกันการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ทางคณะผู้จัดทำจึงได้คิดค้นนวัตกรรม โดยนำกระเทียมโทนหรือกระเทียมไทยทั่วไป แปรรูปเป็นกระเทียมดำ ด้วยวิธีการอบเป็นระยะ สิบห้า วัน และนำมารวมกับสมอไทย สมอเทศ และมะขามป้อม ทั้งนี้เพื่อช่วยปรุงแต่งให้มีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน และดับกลิ่นฉุนของกระเทียมได้ นอกจากนี้ยังพบว่าพืชสมุนไพรแต่ละชนิดที่นำมาแปรรูปนั้น มีสรรพคุณสำคัญ ช่วยลดความดันโลหิตสูง และลดปริมาณคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดแดง ได้ดีมากกว่าสมุนไพรชนิดอื่นๆ ทางกลุ่มจึงนำสมุนไพรทุกชนิดมาเป็นส่วนผสมในนวัตกรรมที่ชื่อว่าหอมกรุ่นกระเทียมดำ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการดูแลสุขภาพ ป้องกันการเกิดโรค และช่วยลดอัตราการตายในผู้ป่วยที่มีภาวะความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดในอนาคตได้ วัตถุประสงค์ในการทำนวัตกรรมนี้ หนึ่ง เพื่อป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจในบุคคลกลุ่มเสี่ยง สอง เพื่อใช้ผลิตภัณฑ์ทางเลือกกับผู้ป่วยที่มีภาวะความดันโลหิตสูง และไขมันในเลือดสูง สาม เพื่อนำกระเทียมที่มีอยู่ทั่วไปมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและต่อยอดเชิงพาณิชย์ กลุ่มเป้าหมาย บุคคลกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ผู้ป่วยที่มีภาวะความดันโลหิตสูงและไขมันในเลือดสูง บุคคลทั่วไปที่มีความสนใจไม่มีข้อห้ามในการบริโภคกระเทียม ประโยชน์ที่ได้รับ ป้องกันการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดในบุคคลกลุ่มเสี่ยง เป็นผลิตภัณฑ์ทางเลือกกับผู้ป่วยที่มีภาวะความดันโลหิตสูงและไขมันในเลือดสูง เพื่อนำกระเทียมที่มีอยู่ทั่วไปมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและต่อยอดเชิงพาณิชย์ ค่ะ ต่อไปเป็นการเริ่มทำกระเทียมดำกันเลยนะคะ หนึ่ง เตรียมวัตถุดิบ กระเทียมตามขนาดของหม้อหุงข้าว สอง อุปกรณ์ หม้อหุงข้าว และผ้าขาวบางค่ะ สาม นะคะ เป็นขั้นตอนการทำกระเทียมดำค่ะ หนึ่ง นำกระเทียมที่เตรียมไว้ใส่ลงในผ้าขาวบางและนำมาอบค่ะ โดยใช้กรรมวิธีผ่านหม้อหุงข้าวเป็นระยะ สิบห้า วันค่ะ สอง โดยเริ่มอบตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนา พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และกดหม้อหุงข้าวค่ะ วันที่ สิบหก มีนา พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พลิกกระเทียมครั้งที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบ มีนา พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พลิกกระเทียมครั้งที่สอง วันที่ ยี่สิบแปด มีนา พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พลิกกระเทียมครั้งที่สาม ครบ สิบห้า วัน ค่ะ เรามารู้จักสรรพคุณของกระเทียมดำนะคะ กระเทียมดำมีสารสำคัญของกระเทียม สารประกอบของกำมะถันที่เรียกว่าอะลิซิน ซึ่งมีส่วนยับยั้งสารก่อมะเร็ง และป้องกันการเกิดเซลล์มะเร็งค่ะ เนื่องจากการแปรรูปกระเทียมเป็นกระเทียมดำทำให้สารอะลิซินมีปริมาณเพิ่มขึ้นตั้ง สาม เท่าค่ะ ข้อควรระวัง หากรับประทานกระเทียมดำอย่างเดียว ไม่ควรรับประทานเกินวันละสองลูกค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้กระเทียมดำมาแล้วนะคะ เราจะนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ โดยมีกรรมวิธีดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนการทำหอมกรุ่นกระเทียมดำค่ะ วัตถุดิบนะคะ มีมะขามป้อม มะขามป้อมจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ กรัม สมอเทศ สมอเทศจำนวน สามร้อย กรัม สมอไทย สมอไทยจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม กระเทียมดำ กระเทียมดำจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หญ้าหวาน หญ้าหวานจำนวน หกสิบ กรัม น้ำเปล่าจำนวน สิบ ลิตร ต่อการต้มหนึ่งครั้งค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในครั้งนี้นะคะ หนึ่ง หม้อสามใบ สอง กระบวยหนึ่งด้าม สาม ถ้วยสำหรับใส่ปริมาณส่วนผสมต่างๆ จำนวน ห้า ใบ สี่ กิโลชั่ง ห้า ผ้าขาวบาง หก กรวยสามอัน เจ็ด ขวดสำหรับบรรจุภัณฑ์ แปด เตาแก๊ส ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นวิธีการทำนะคะ หนึ่ง ต้มน้ำเปล่ารอจนน้ำเดือด สอง ใส่สมอเทศลงไปตามปริมาณ สาม ใส่มะขามป้อมลงไปตามปริมาณ สี่ ใส่สมอไทยลงไปตามปริมาณ ห้า ใส่สมุนไพรลงไปทั้งสามชนิดแล้ว และต้มน้ำให้เดือด ผ่านไป สิบห้า นาที ใส่กระเทียมดำลงไป หก เมื่อใส่สมุนไพรทั้งสี่ชนิดแล้ว ให้ปรุงแต่งรสชาติด้วยหญ้าหวาน เจ็ด ปรุงแต่งรสชาติด้วยเกลือเล็กน้อย แปด คนสมุนไพรทั้งสี่ให้เข้ากัน เก้า เมื่อครบเวลาภายใน สามสิบ นาทีจึงปิดเตาแก๊ส สิบ กรองรอบที่หนึ่งด้วยผ้าขาวบาง สิบเอ็ด กรองรอบที่สองด้วยผ้าขาวบาง สิบสอง เมื่อหายร้อนแล้วให้กรอกลงบรรจุภัณฑ์ สิบสาม เมื่อกรอกลงบรรจุภัณฑ์แล้ว ตั้งทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาที สิบสี่ หลังจากตั้งทิ้งไว้ ปิดฝาบรรจุภัณฑ์ สิบห้า ซีลฝาบรรจุภัณฑ์ สิบหก ติดฉลากบรรจุภัณฑ์ และนวัตกรรมของเรานะคะ ใช้งบประมาณไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง บาทค่ะ วิธีใช้และข้อควรระวัง ดื่มเพื่อดูแลสุขภาพ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ดื่ม สิบห้าถึงยี่สิบห้า มิลลิลิตรต่อวัน ดื่มก่อนรับประทานอาหาร สิบถึงสิบห้า นาที ไม่ควรดื่มเกินมากกว่านี้ หากดื่มมากเกินไปอาจทำให้เกิดผลเสียตามมาได้ หลังจากที่เปิดขวดแล้วควรนำไปเก็บไว้ในตู้เย็น หนึ่งขวดจะรับประทานได้ประมาณหนึ่งเดือน